ค่ะกลับกันมาในช่วงเวลานี้นะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะกับคุณนภาพรเปรื่องอารมณ์นะคะผู้สื่อข่าวจากนิตยสาร Stock Review นะคะก็ต้องบอกได้ว่าช่วงนี้นะคะประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังมาอาเซียนก็กำลังมาหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดก็มีความน่าสนใจเยอะมากนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ก็จะมีเตรียมเข้าตลาดหุ้นเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
เป็นบริษัทที่ซื้อมาขายไปกินในบ้านเราเนี่ยแหละ
ค่ะอือฮึ
มีบริษัทอะไรบ้างคะ
มีด้วยกันสามตลาดมีด้วยกันขอขออภัยค่ะ มีด้วยกันสามตัวด้วยกันนะคะ ที่จะวันตัวแรกค่ะนั่นคือ Hot Pot นะคะ หรือว่าบริษัท Hot Pot จำกัดมหาชนค่ะ เจ้าของสโลแกนอิ่มได้ไม่อั้นนะคะดำเนินธุรกิจร้านอาหารบุฟเฟ่นานาชาติค่ะ ประเภทสุกี้ชาบูนะคะ มีจำนวนสาขา แปดสิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศด้วยกันค่ะ แล้วก็ถือหุ้นในบริษัทไดโดมอนด้วยนะคะ โดยการเตรียมระดมทุน ไอ พี โอ นะคะ มีจำนวน สี่ร้อยหก ล้านหุ้นค่ะ ราคาพานะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้
อืม อ๋อผ่ายี่สิบห้าต่างเองอืมค่ะ
ใช่ค่ะก็ยังไม่ได้กำหนดราคาจองนะคะ ในการเข้าตลาดครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการระดมทุนนะคะ เพื่อไปขยายสาขาร้านอาหารค่ะ ให้ได้ประมาณปีละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สาขานะคะ
ค่ะ
ค่ะ โดยกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะ นั่นก็เป็นกลุ่มของนายสมพลฤกษ์วิบูลย์ศรีค่ะ แล้วก็กองทุน Orios Southeast นะคะ เอเชียค่ะ แล้วก็ธนาคารออมสินค่ะ ส่วนผลการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ มีผ่านมีกำไรสุทธิกว่า สี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
นั่นคือฮอตพอตเหรอคะ
Hot Pot ค่ะ
มีธนาคารออมสินพูดถึงหุ้นด้วยเหรอคะ
ถือหุ้นใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
มีกองทุนด้วยนะคะกองทุน Orios Southeast ค่ะ
อืมอืม เออธุรกิจที่กินกินเนาะ
ใช่
ก็มีคนถือหุ้นเยอะ
กำไรค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อีกตัวค่ะ ไปดูที่ ที วี ดี นะคะ หรือว่าบริษัท ที วี Direct จำกัดมหาชนค่ะ ดำเนินธุรกิจนะคะ จำหน่ายสินค้าแล้วก็บริการผ่านช่องทางการตลาดหลากหลายนะคะ อย่างเช่น ทีวี เป็นต้นค่ะ โดยเตรียมขายหุ้น ไอ พี โอ นะคะ จำนวนหุ้นที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าหก ล้านหุ้นค่ะ ราคาพานะคะ อยู่ที่ หนึ่ง บาทค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้กำหนดราคาจองเหมือนกันค่ะ จะระดมทุนนะคะ
อืม
เพื่อไปขยายร้านค้าปลีกค่ะ และขยายการลงทุนในประเทศเวียดนามด้วยนะคะ โดยผู้ถือหุ้นใหญ่ค่ะ นั่นก็คือกลุ่มมัทุรนนท์นะคะ และก็กลุ่ม Use Electronics จากไต้หวันค่ะ ผลประกอบการนะคะ
อืม
งวดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ มีกำไรสุทธินะคะ สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ
อืมก็เป็นธุรกิจโตต่อเนื่องและมีผลกำไรด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ นั่นคือ ดี เอ็น เอ ค่ะ หรือบริษัท ดี เอ็น เอ สองพันสอง จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งเพิ่งจะยื่นไฟลิ่งกลตค่ะ เพื่อระดมทุนจำนวน แปดสิบ ล้านหุ้นนะคะ ราคาพาค่ะ หุ้นละ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้านะคะ ประเภทสื่อ Home Entertainment ประเภทภาพยนตร์เพลง แล้วก็สิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะ ส่วนเป้าหมายของบริษัทค่ะ ก็คือจะเป็นผู้จำหน่ายสื่อ Home Entertainment นะคะ ที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดค่ะ
อื
ผลประกอบการย้อนหลัง สาม ปีนะคะ มีกำไรสุทธิเฉลี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
อืมก็ยังมีธุรกิจมีรายได้ต่อเนื่อง
ก็ ใช่ค่ะ ก็ใครสนใจก็เตรียมเงินไว้จองซื้อหุ้นได้เลยนะคะ
ค่ะ คุณนภาพรก็ต้องเอมาแจ้งกับนักลงทุนด้วยนะคะว่า
ค่ะ
บริษัทที่เป็นที่ปรึกษาตัวแทนจัดจำหน่ายมีบริษัทอะไรบ้างนะคะเผื่อทางด้านนักลงทุนเป็นลูกค้าเพราะว่าตอนนี้เองนะคะคุณนภาพรและนักลงทุนทุกท่านค่ะในเรื่องราวของทางด้านหุ้น
ได้ค่ะ ค่ะ
ไอ พี โอ ในประเทศไทยก็ต้องถือได้ว่าประสบความสำเร็จกันทุกบริษัทนะคะที่เข้ามากระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพราะล่าสุดนะคะบริษัทที่กระจายไปนั้นก็คือเป็นบริษัทที่ทำเฉพาะอุตสาหกรรมเฉพาะรับลูกค้านอกอย่างเดียวเหลือเชื่อจริงนะคะแค่เดือนเดียว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ เดือนเดียว
ไอ พี โอ หุ้นตัวนั้นคือ หุ้นอะไรคะที่ ไอ พี โอ ล่าสุด
ไอ พี โอ ล่าสุดไปนี่ เร็วๆนี้ด้วยค่ะ
ค่ะใช่
ค่ะ
ที่ทำธุรกิจทางด้านรับเหมาต่างประเทศนะคะ
รับอืมรับเหมาต่างประเทศ
ใช่ โรงงานต่างๆนะคะ ศรีราชาคอนสตรัคใช่คุณนภาพรลืม
ศรีราชา <laughs> ขอโทษค่ะศรี ศรีราชาคอนสตรักชั่นเหมือนราคาเขาค่อนข้างไปดีๆเนาะก็เลย
ใช่ค่ะ
ไอ พี โอ ไปค่อนข้าง
อืมเพราะว่าราคา
นานแล้ว
ไอ พี โอ แค่เดือนเดียวราคาสิบห้าบาท
ค่ะ ใช่เพิ่งไป
ตอนนี้คุณรู้ไหมเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ บาทกว่าๆจะ
จะยี่สิบห้าบาทแล้วนะคะ
ยี่สิบห้า แล้วนะคะ
แค่เดือนเดียวเองท่านที่ถือหุ้นศรีราชาคอนสตรักชั่นในราคาต้นทุนสิบห้าบาทก็ถือว่าได้รับผลตอบแทนกว่า
ค่อนข้าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็หุ้น ไอ พี โอ ตอนนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าได้รับความสนใจมากๆสามตัวที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อจากนี้ไปก็คือ Hot Pot นะคะแล้วก็ ที วี Direct
ค่ะ แล้วก็บริษัท
แล้วก็
ดี เอ็น เอ จำกัดมหาชนค่ะ
ก็น่าจะอยู่ในทางด้านตลาด เอ็ม เอ ไอ หรือว่าตลาดเล็กนั่นเองนะคะก็ราคาคงไม่แพงเกินไปมั้งนะ
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจ
เพื่อที่จะสร้างสีสันให้กับทางด้านการลงทุนค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะคะในช่วงหน้าติดตามสิ่งที่น่าสนใจค่ะ Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอพูดถึงเรื่องการรีไซเคิลโช้คอัพรถยนต์นะครับผม สำหรับสถานการณ์หรือสภาพ ถนนในบ้านเรารวมทั้งสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับผมมีผลนะทำให้โช้คอัพในรถยนต์ของที่ตามที่ทำมาตามสเปคของโรงงานเนี่ยนะครับผิดเพี้ยนเพราะฉะนั้นการรีไซเคิลโช้คอัพรถยนต์นี้ ก็คือมีความจำเป็นที่เราจะต้องปรับทำให้เป็นโช้คอัพแก๊สผสมน้ำมันหรือว่าจูนนะฮะในตัวโช้คอัพเหล่านี้นะครับให้เหมาะสมกับถนนสภาพถนนและอากาศของบ้านเรานะครับโช้คอัพที่เรานำมาเนี่ยไม่ใช่โช้คอัพใหม่แต่เป็นโช้คอัพตัวเดิมที่อยู่ในรถยนต์ที่จะนำมาทำการอัปเกรดขึ้นมาใหม่ การรีไซเคิลโช้คอัพนี่นะครับผมมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการประหยัดค่าใช้จ่ายแต่สิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้รับนี่ก็คือสมรรถนะที่ดีขึ้น
Hand Foot Mouth Syndrome หรือโรคมือเท้าปากที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ เป็นโรคติดต่อที่มักจะเกิดขึ้นกับวัยเด็ก ซึ่งอาการของโรคจะมีไข้ขึ้นสูง มีตุ่มแดงที่มือ เท้าและปาก เพื่อเป็นการป้องกันโรคดังกล่าว ในระยะนี้ควรให้เด็กๆ ใช้สบู่ฆ่าเชื้อโรคตรา ที พี ไอ ใช้ล้างมือและเท้าอย่างน้อยวันละสองครั้ง และล้างตามด้วยสบู่เหลวตรา ที พี ไอ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ส่วนประกอบของสารอินทรีย์ที่สกัดจากไม้ดอกและผลไม้ มีกรดอินทรีย์จากธรรมชาติสำหรับยับยั้งเชื้อโรคและเชื้อรา ลดการระคายเคืองของผิวหนังได้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมีให้เลือกหลากสีหลากกลิ่น รวมทั้งสบู่เหลวสำหรับอาบน้ำ ท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่สถานีบริการน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อสำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ตัดใหม่ แขวงทุ่งมหาเมฆ เขตสาทร กรุงเทพ Call Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี การออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข ช่วงชีวิตที่มีความสุข
ฝาก สิบเอ็ด เดือนดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
อืม
เท่าไหร่นะครับ
อืมน่าจะสักอืม
อือหือตอบได้ไม่เต็มปากก็เพราะไม่ได้ฝากกับธนาคารออมสินที่ให้ดอกเบี้ยคุณมั่นใจได้แบบนี้
เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือน ต้องธนาคารออมสินเท่านั้น บุคคลธรรมดารับเต็มๆ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ไม่หักภาษีด้วยค่ะ
ตอบได้มั่นใจต้องเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือนของธนาคารออมสิน ดอกเบี้ยสูง สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฝากได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา โทรเลย หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า
กลับกันต่อในช่วงเวลานี้นะคะค่ะคุณนภาพรเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงเกี่ยวกับหุ้นเตรียม ไอ พี โอ นะคะก็มีหลากหลายก็ฝากทุกท่านติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆนะคะจะนำเสนอข้อมูลรวมทั้งจะมีบทสัมภาษณ์พิเศษสำหรับหุ้นเด็ดนะคะที่มีการแนะนำในแต่ละสัปดาห์ออกไปว่าหุ้นเด็ดที่ว่านี้ทำมาหาอะไรธุรกิจอะไรแล้วก็จะมีข้อมูลนำเสนอนะคะก็พลาดไม่ได้นะคะก็จะมีการเชิญผู้บริหารเข้ามาร่วม นำเสนอผ่านข้อมูลในรายการของเรากันไปนะคะ